แดดพี่น้องป้องปาย สาวจิ๋วหากะไคแน่เนาะ ปวดหัวเบิดมื้อเลยทุกคน อาการบ่ดีปานใด กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มาพบพ้อกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้อง ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย จืดซีด อาบน้ำแต่เว็นมื้อนี้เนาะ จิ๋วสิเฮ็ดกับข้าว วันใหม่สิกินกับหยังลูก ก็คือจิ๋วหั้นสิปิ้งปลาเนาะ ได้ปลาสะอีมาเนาะ
ทอดไข่
โอเค ทอดไข่กินกับน้องเนาะ
โดย
ก็คือแบบว่า มันบ่มีอีหยังตำบ่ เบิ่งก่อน บ่มีหมากถั่วหมากแตงตำ ก็คือแบบสาวจิ๋วได้ปลาสะอีมา ซื้อปลาสะอีนะทุกคน แล้วก็เอามาให้แม่ย่า แล้วก็ โอ้ หมากหุ่งก็สุกแล้ววันใหม่เอ้ย ตำบ่ได้ซ้ำ มันแบบมันบ่แม่นว่ามันสุกดอก จักมันเป็นอะไร มันเละ ไม่มีอะไรตำเลยน่ะทุกคน ก็คือจะปิ้งปลานั่นแหละพี่น้อง ผักคะน้าอันนี้เฮ็ดให้ได้กินพี่น้อง ผักคะน้าจั่งสิแซ่บ เนี่ย ตู้เย็นจิ๋วก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้อง เบิ่งยอดคะน้า เบิ่งพี่น้อง แม่ย่าเอาให้ เบิ่งกว่า ผัดคะน้าหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะ กินกับข้าวเจ้า อุ้ย มื้อหน้าก่อนจั่งสิเฮ็ด เพราะว่ามื้อนี้จิ๋วสิปิ้งปลา แต่ก็มันก็บ่มีแนวตำคือเก่าหั้นแหละทุกคน ปิ้งปลา มันต้องมีแนวกินแกล้มเนาะทุกคนจ๋า ก็คือแบบว่าเฮ็ดกินให้เด็กซะก่อนนะ สิทอดไข่เนาะ วันใหม่สิกินทอดไข่ ตู้เย็นก็สิประมาณนี้เด้อ บ่มีอาหารอิหยังมากมาย แล้วก็มีไข่แค่นี้ แล้วก็สิทอดไข่ให้เด็ก ทอดสองหน่วยเนาะนาง เผื่อน้องนำเนาะ นี่พี่น้อง ไป เดี๋ยวเข้าครัว เข้าเฮือนครัวนำกันเลยวันนี้นะ มารายงานตัวค่ำๆ เนี่ยเด้อพี่น้อง สาวจิ๋วบ่ค่อยสบายเนาะ บ่ค่อยสบาย แล้วกะสิทอดไข่ให้เด็กๆ ซะก่อน ก่อนอื่นเนาะ หน้าตาก็สิจืดชืดแน่ <laughs> พี่น้อง บ่ค่อยสบายเด้ สาวจิ๋วบ่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ลุกบ่อยากขึ้น นอนก็บ่ค่อยหลับนะ แบบสาวจิ๋วสิปวดหัวนะทุกคน ไมเกรนเนาะ ไมเกรนขึ้นแล้วก็แบบ สิเป็นแบบว่าหลับตาบ่สนิทเด้ นอนบ่สนิทเขาเอิ้น กำลังสิทอดไข่ น้ำมันหมูเด้อพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา เขาสิใส่น้ำมันหมู <coughs> นี่ อันนี้แม่นน้ำมันหมูเด้อ บ่แม่นน้ำมันพืชทุกคน แต่ก็สะอาดอยู่เด้ สะอาดอยู่พี่น้อง มันสิฟงใส่ผู้ขาเด้อ น้ำมันหมูเด้อ ผู้ขาอยู่ใกล้โพด ทอดไข่ เจียวไข่พี่น้องเอ้ย ยามแลงๆ เนาะ พระอาทิตย์ก็ยังไปถ่ายบ่ได้ตอนนี้ อุ๊ย คือแตกแท้ พระอาทิตย์ก็ยังไปถ่ายบ่ได้ตอนนี้ เพราะว่ามันแบบมันแดงแฮงนะทุกคน พระอาทิตย์แดงแฮง จนขนาด 5 โมง สิ 6 โมงเลยแหละ แต่ว่ามันยังแดดนะ แดดเบิดมื้อ ทอดไข่ เอ้ย <coughs> เจียวไข่ให้เด็กๆ น้องวันใหม่ก็ออกมานำเคยโต นี่พี่น้อง เบิ่งหน้าตาไข่เจียวข่อย เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน นี่ เพราะว่าเด็กๆ เขามักกรอบๆ นะ น้องวันใหม่มักเสร็จกรอบๆ กรอบๆ แล้วก็บ่ให้แตก ให้เป็นแผ่นเด้อทุกคน ถ้าเป็นแบบบ่เป็นแผ่นน้องวันใหม่บ่กิน ต้องทอดแบบว่าเป็นแผ่นกรอบๆ แบบนี้นะจ๊ะ นี่ทอดไข่พี่น้องเอ้ย ทอดไข่บ้านนอก ไม่ได้ใส่หมูสับ ไม่ได้ใส่หอม บ่ได้ใส่ต้นหอมเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลานิดเดียว ใส่แค่น้ำปลานิดเดียวนะคะ โอ้ แตก ใส่แค่น้ำปลานะจ๊ะ ใส่แค่น้ำปลาค่ะ น่ากินบ่พี่น้อง หอมหวนๆ เลยนี่ทุกคน น่ากินมาก ให้น้องวันใหม่ อ่ะ มันยังฮ้อนอยู่เด้
มาวางเลย
อ่ะ กินเองนะหนู
จ้ะ
แม่จะทำกับข้าวของ หัวผักบั่ว ตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่วมะกอก ປ້ອນນ້ອງນຶກວ່າເປັນຫຍັງມັນຊິບໍ່ກິນເຂົ້ານະໃໝ່ ແມ່ປ້ອນມັນຍັງກິນ ມັນອີ່ມຍັງ? ໄທກະ ຫາມ ເບິ່ງທາງວັນໃໝ່ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກັບທອດໄຂ່ ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ໂອ້ ຕາເວັນແດງລະພີ່ນ້ອງທາງນະ ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກດິນແລ້ວ ສາວຈິວກັ້ນໄວ້ ເພາະວ່າມັນແດດສ່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ພໍ່ວັນໃໝ່ແປງນານໃຫ້ ສາວຈິວຊິປູກຜັກບົ່ວອີກແລ້ວ. ພໍ່ວັນໃໝ່ຕອນນີ້ຫັ້ນຢູ່ສວນຜັກປູ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໝາກກະໂພດສັບປະນີກໍງາມເລີຍ ຂຽວປະປືແນມໄປ. <coughs> ເດັກນ້ອຍ ຄືມືດແທ້ເທີ. ເປີດໄຟກ່ອນ ເປີດໄຟໃຫ້ເດັກໆກ່ອນ. ນ້ອງບໍ່ກິນຊະບໍ່? ນ້ອງບໍ່ກິນເຂົ້າຊະບໍ່ນາ?
ອ້າວ ມັນເບິ່ງໂທລະສັບພໍ່ບໍ່ນີ້? ເອົາໂທລະສັບມານີ້ໃຫ້ມັນເບິ່ງ. ເອີ ມັນເບິ່ງແຕ່ດົນເລີຍເນາະ. ກໍຮຽກວ່າອີນາງເບິ່ງໂທລະສັບພໍ່ລະມາ. ບິນ ບິນແນວໃດ ບິນແນວໃດ ບິນແນວໃດ? ບິນໃຫ້ພໍ່ເບິ່ງດູ.
ແຈ່ວມະກອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຈ່ວມະກອກຄ່ະພີ່ນ້ອງ ມາແຊບໆນຳກັນຄ່ະ.
ໄວ້ຕ່ຳໆ ດັງແລ້ວໄດ໋.
ຈ້ານະ ອ້າຍ ຂີ້ມັນ.
แกงเขียดน้อยแต่เช้าพู้น
บ่ครับ
แกงเขียดน้อย ปิ้งปลา
คนหล่อจะแกะข้างๆก่อน
ปิ้งปลาสะอีปลาน้ำโขงพี่น้องเอ้ย โล 200 พุ้นเด้อปลา สมกับโล 200 เนาะ
ตั้งใจดอก หนูไม่ตั้งใจนะ
ปลาอะไร
เจอมึงเขาเลย
ฮะ
หนูตั้งใจนะ
เราเป็นของเขาเอง กินระวังแต่ก้าง ปลาอันนี้นะ แซ่บอยู่คักอยู่ แต่ว่าก้างหลาย
พอเมือนะอีแวมกินข้าวกับปลาเลยมัน
ก็ยังพอ พอเนี่ยปลา ลุงมันแหละปลา
ลุงกวง
กวงหาปลา อยากกินปลา แกงปลา
มันอยู่กับแม่ใหญ่มัน
แกงปลา หนึ่งปลา
เที่ยงอีนั่นก็มาเล่นนำอีมวย เล่นในเฮือน
อีมวยมันเห็นของเล่นโนเพลเลย
มันเป็นอะไร
โอ้ แต่มันเป็นพุดดิ้งนะ มันเห็ดเพพอแฮง
อีนิตี้มันมากับแม่มัน
มาใส่
มาหน้า
อีมวยบ่ได้ไปบุญบ่
ก็โรงเรียน
บ่
เอาแม่ใหญ่บ่ได้พาไปบ่ บ่ได้ไปจักมื้อ
บ่
อีนิตี้บ่ได้ไปบ่ได้อีนิตี้
ลิตี้มันบ่ได้ไป อีลิตี้น่ะมันตั๋วเฮา มันบอกว่าข้อยยังไปหลายพันมื้อเลย
ไปมื้อเปิดงาน แม่เห็น
ตอนใดวะ
อุ้ย ยังบ่ไปเลย กลางเว็น
จุมเจ้าไปซะบ่
แม่ไปคนเดียว
ได้ไป
มื้อแม่จี้ไปคนเดียวนะ นั่นน่ะนี่
ย่านวะ รถบ่มีตา 4 ทุ่มคือเงียบเบิดแล้วพี่น้อง 5 ทุ่มเนาะ 5 ทุ่มเจ้าจิ้วขี่รถกับน้องมันใหม่ออกมานา รถตาบ่หุ่ง แต่ว่าเดือนแจ้งเนาะ เดือนแจ้งมันกลางเว็น ผ่านพี่ประสา
อยู่เดี๋ยวว่าให้เล่าเขาได้ยิน
ว้า ปฏิญาณมันยัง มันผ่านบ่แฮง มันเป็นตาย้าน เดือนแจ้งไปกลางเว็น
<laughs>
ถ้ามันมืดแม่สิย้านอยู่ ขมมัน ขมมันขมนัวเคยขี้ปลา
นะ
แจ่วมะกอก แซ่บพี่น้อง ปิ้งปลาใหม่ๆ ฮ้อนๆ กับแจ่วมะกอก แกงเขียดใส่ผัก ซื้อผักบัวแดงบ่มาปลูก ผักบัวเลยมันแพง เฮาก็ปลูกให้เป็นหัวทันนี่ดอกเนาะ
ที่เราสั่งมา ก็อันนี้ก็ เฮ้ย มีที่เก็บนี่ด้วย
น่าแซ่บเลย
ว้าว เห็นไหม
ปิ้งปลา ปลาสะอี อันนี้ของ
แม่ บัดนี้นะ เฮาบ่ไปเลยเด้อ คันเจ้าขี่รถไปนะ แล้วข้ามมานานะ คันบ่ข้ามนาแล้วก็บ่เป็นหยังดอก
ย่านบ่
ย่าน
เดี๋ยวมันโผล่ออกมาบ่ น้องใหม่ว่าย่าน
ว้าว
มันกลายมาเลยใหม่ มันผ่านมาเลยลูก แม่พยายามอีกยัง ตี 2 แม่ก็ยังออกมานาผู้เดียว 5 ทุ่ม
เจ้าอย่าว่าเรื่องนี้
เป็นว่าชิ้นจะคืนนี่
นี่
ยังกับกล้า กล้าต้นพูด
บัดนี้คันเจ้าชวนไปไสน่ะ สิอยู่นำบักอ้วน
เฮ้ย ไผชวนโตเฮ้ย แม่บ่ได้ชวน อยากไปเอง
อยาก
ไป ผัดเมารถ หากอดบรรภูมิเมารถแหละ
โอ้ แคบ
ให้ลุงบางจอดลงเขาใน
ยังใส่ก็ได้นะ
มันเลยโล่งคือรถเฮา
โอเคพี่น้อง
บ่รถชุมเฮา
กินข้าวมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ยามมันมื้อแลงๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมหนาว บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องจ๋าเนาะ
มันอับ
โอเค ทุกคน สำหรับมาเห็นที่ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ้าคลิปต่อไปเด้อ บ่ มันบ่เย็น มันเฮ็ดอึ้งตึงอยู่เนาะใหม่
บ่ได้เปิด บ่ได้เปิดประตู
มันเอาๆ เนาะใหม่เนาะ อย่างแคบเนาะ แม่น่ะคือรถลุงบางแล้วแม่ฮาวโลด